กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวหอยแครงหอยแมงภู่ปลาทูนึ่งแม่กลองหอยแครงหอยแมงภู่ปลาทูนึ่งแม่กลองส้มโอบางมดหวานหวานหนึ่งโลห้าสิบสองโลร้อยกับข้าวครับกับข้าว
ในนี้หรือ
หอยแครงหอยแมงภู่ปลาทูนึ่งแม่กลองหอยแครงหอยแมงภู่ปลาทูนึ่งแม่กลองส้มโอบางมดหวานหวานหนึ่งโลยี่ห้าสองโลห้าสิบสามโลเจ็ดสิบห้าสี่โลร้อยกับ
อะไรของมัน นี่อย่างนี้ถือว่าไง
รถกับข้าวครับเสีย
อ่ารถ
นี่
หาขายกับข้าวหาขายกาแฟได้ใช่ไหม
อ่าพุ่มพวงใช่ครับผมจริงๆมันเปิดได้นะครับแต่ว่าผมหากุญแจเปิดมันไม่ได้เนี่ย
อ๋อยังกุญแจยังหาลูกกุญแจยังไม่ยังไม่เจอ
ครับ ใช่ครับแล้วข้างในเขาก็ยัง
เดี๋ยวเปิดได้สองด้านใช่ไหม
โอเคเลยนะครับเสียข้างในแบบว่ายังไม่ผุไม่เลยนะใช้งานได้เยอะเลยเจ็ดหมื่นกิโลรถปีหกสี่ครับ
รถวิ่งเจ็ดหมื่นโล วิ่ง วิ่งแค่รถแค่กี่ปี
สี่ปีครับ
รถสี่ปีเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ราคาเงินสดเนี่ยสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทได้ไปทั้งหมดอย่างนี้เลยนะครับผม
โอ้โหสองเก้าเก้าดาวเจ็ดบาทผ่อนห้าพันกว่าบาท
ส่วนห้าพันกว่าบาทครับผม
ห้าพันกลางๆนะห้าพันกลางๆดูดิรถใหม่ๆสวยๆแต่ว่า
ใหม่ๆเลยครับ
เนี่ยจริงๆนะคำว่ารถคันแรกนะผมอยากให้อยากผมอยากให้เป็นอย่างนี้แหละสมมติว่า
ครับ ตอบโจทย์
มันห้าพันกว่าบาทเนาะเราไปหาทำอาชีพที่สามารถทำกำไรได้เท่าไหร่ห้าหกหมื่นเจ็ดแปดหมื่นต่อเดือน
ครับ ครับ ต่อเดือน
แล้วมาผ่อนงวดได้ด้วยไง
ยังเหลือเงินเก็บอีกต่างหาก
ยังเหลือเงินเก็บอีกเยอะนะไปหาขายกับข้าวสมมติว่าถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานบริษัทล่ะ
ครับ เป็นอาชีพเสริมได้อยู่เหมือนกัน
ใช่ตอนเย็นไงตอนเย็น
ไปจอดขายตรงไหนก็ได้ทำตรงไหนก็ได้
ใช่ทำงานบริษัทใช่ไหมนี่ดูสภาพใหม่ๆดีๆเลย
ครับ
สวยไหม
สวยนะครับภายในยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะฮะ
ดูดูดูพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้วยนะเห็นไหมตอนเดียวมีฟังก์ชันด้วยนะ
ไม่แค่เจ็ดหมื่นกิโล
รถสี่ปีสีสันนี่เดิมๆสวยๆเลย
ครับ
แล้วแล้วที่สำคัญนะมันเขาเรียกว่ายังไงนะมันคุ้มค่ากว่าที่เราจะไปเช่าตึกถ้าเราไปเช่าตึกตึกหนึ่งขายตึกตึกห้าพันนะงวดห้าพันเท่ากัน
ครับ ครับ
แต่นั้นผ่อนตึกไม่ได้นะเป็นแค่ค่าเช่าแต่นี้เราสามารถ
อ่า ผ่อนรถแล้วได้รถไปด้วยอ่า
แล้วเราอยากขายตรงไหน
ไปได้หมดครับผม
ใช่ตรงไหนมีคนเยอะๆ
ไปจอดได้เลยครับผม
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นตึกล่ะ
เป็นตึกเรายกตึกไปไม่ได้ครับเสีย
อ่าเป็นตึก
ตึกต้องอยู่กับที่อ่าถ้าจังหวะนั้นเราขายไม่ได้ในพื้นที่ตรงนั้นก็แย่ไปเลย
ถูกต้องแล้ว อ่าใช่ถ้าเกิดตรงพื้นที่ตรงนั้นสมมติทำถนน
ครับ ใช่ครับ
หรือตรงนั้นตรงนั้นมันเงียบคนไม่ค่อยมีคนแต่นี่เราสามารถย้ายย้ายจังหวัดย้ายประเทศ
ใช่ครับอาจจะมีเหตุการณ์ใช่ครับ
<laughs> ย้ายได้หมดย้ายประเทศไม่ได้
ขายได้ทั่ว ขายได้ทั่วประเทศครับผม <laughs> โอ้โห
สองเก้าเก้า
เสียงเครื่องแบบนิ่มมาก
โอ้โหถ้าไปซื้อ ไปทำนี่หมดหลายตังค์แล้วเนี่ย
เฉพาะตู้นี่ก็หมดเยอะใช่ไหมครับตีแผงตีโครงข้างในอีกนะครับแล้วก็น็อตเดิมๆหมดเลยนะครับเสีย
หลายตังค์นะ อ่า อืม นี่นี่ห้องเครื่อง
เดิมหมดเลย ครับ
นี่รถเพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
นี่เลยเห็นเลยเอามาโชว์ก่อน
ครับ
ได้เครื่อง สองจุดสอง ดีเซล
ใช่ครับ
อ่าเครื่อง สองพันสอง ดีเซลเดิมๆสวยๆอ่ะสองเก้าเก้าเกียร์หก speed นะเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลหก speed
อ่าวิ่งอีกนิดนึงแปดร้อยกิโล
อ่า เครื่องส่งเครื่องเสียงแอร์เออเย็นหมด
ครับ
นี่พวงมาลัยฟัง
เป็นตอนเดียวที่ครบมากเลยพวงมาลัยก็มีฟังก์ชันให้เรียบร้อย
ดีไหมดีดีดีกว่าจะเอาเงินไปทำซื้อสไลด์อย่างอื่นไหม
ผมว่าดีกว่าครับเพราะว่าเราหลังจากที่เราได้ผ่อนรถไปปุ๊บผ่อนหมดปุ๊บเราก็ยังได้รถได้ทำมาหากินได้อาชีพเพิ่มเติมอีกเลยครับเสียคันนี้
ส่วน ถ้าเกิดอยากรวยเร็วไงมันต้องทำอย่างนี้สมมติว่าเรามีทำงานเงินเดือนประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เงินเดือนประจำสมมติว่าเงินเดือนประจำหมื่นห้า
ครับ
เออเก็บไว้กินไว้ใช้
ฮะ
หมื่นหนึ่ง
ครับผม
อีกห้าพันมาส่งผ่อนงวดรถแล้วแล้วแล้ว
อ่า
เอาเงินไปลงทุนต่อ
เพิ่มเติมไปตอนเย็น
นี่ไงลงทุนเผื่อจะเป็นมหาเศรษฐีในอนาคต
ครับ จากอาจจะมีคันนี้เอาคันนี้ทำรายได้ได้คนรู้จักอาจจะมีสาขาสอง
นี่
สาม สี่ ห้าไปก็ได้ครับเสี่ย
ใช นี่แหละคนถ้าคนอยากรวยจริงๆมันต้องซื้อรถอย่างนี้ไปใช้
ใช่ครับ บอกว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผม
ใช่ไหม อ่าใครอยากเป็นมหาเศรษฐีมันต้องรถอย่างนี้เอาไปใช้อ่า
ครับนี่แหละครับเหมาะสมสำหรับรถคันแรกอย่างเสียว่าครับผมนะ
อ่าถูกต้องขายลูกชิ้นขายดีเปลี่ยนมาขายลูกชิ้นบนรถคันนี้ดีกว่ามาผ่อนรถคันนี้มานะ
แม่สนใจแม่ครับผมดาวแค่เจ็ดบาทนะครับคุณแม่แล้วก็ตรงนี้มันเปิดได้หมดเลยครับคุณแม่
เอาเอาให้ดาวห้าบาทเอาลูกชิ้นไม้หนึ่งพอ
อ๋อเอาดาวห้าบาทลูกชิ้นไม้หนึ่ง
เอาไป ลูกชิ้นไม้ละห้าบาท
เสียลดให้ครับเหลือดาวแค่ห้าบาทครับแม่
ถ้าถ้าเกิดว่าได้รถอย่างเงี้ยไปหาขายที่ต่างๆสบายเลยนะขายผลไม้ขายนั้นขายไปด้วยเนาะขายใช่มันขายขายลูกชิ้นก็ได้ขายน้ำได้ด้วยขายผลไม้ด้วยขายกับข้าวได้ด้วยเนาะถ้าไปนั้นมันใหญ่ไหนมอไซค์มอไซค์ผ่อนเท่าไหร่ครับแม่ผ่อนไหมหรือหรือซื้อสด
ใช่ครับ ในคันเดียวกันเลยครับคันนี้
อ๋อถ้าภาพมอไซค์เฉยๆตอนนี้ผ่อนเท่าไหร่สอง
ประมาณถ้าผ่อนมอเตอร์ไซค์ก็สองสามพันสามพันได้ตอนนี้สามถึงสี่พัน
อ่า แล้วแล้วแต่คัน
ครับ
นะโอเคครับ
ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกห้าพัน
สนใจทักเข้ามาได้ที่เต็นท์มังกรมีคันเดียวนะไม่ได้มีหลายคันมีคันเดียวมีคันอื่นอีกอยู่แต่มันไม่มีบ้านไม่มีหลังคาอย่างนี้
ครับผม ไม่มีอย่างนี้ครับเป็นฟอร์ด
อ่าแต่มันจะถูกกว่านี้หน่อยนึงเผื่อคนอยากไปขนของที่ไม่มีหลังคามีฟอร์ดฟอร์ดตอนเดียวเรามีอยู่ประมาณสี่คัน
ใช่ครับ สี่คันครับผม
แต่แต่ที่ที่ไม่มีนี่ประมาณจะถูกกว่านี้ประมาณสามหมื่น
ครับเหลืออยู่สองห้าเก้าประมาณนี้ครับผม
อ่าโอเคครับสนใจทักเข้ามาได้ครับที่เต็นท์มังกรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ